นิยายเสียงเรื่อง รักแรกพบ บทประพันธ์ของเจ๊ปุ๊กคนสวย EP 4 ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่คุณหญิงศรีบานได้เชิญคุณหญิงนพมาศและลูกชายมาร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเพื่อเป็นการสัมพันธไมตรีระหว่างการดาและสงคราม หลังจากการรับประทานอาหารมื้อแรกผ่านไป คุณหญิงนพมาศก็ได้เชิญชวนคุณหญิงศรีบานและครอบครัวไปเที่ยวบ้านสวนที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปเชิญรับชมได้เลยครับณหาดทรายที่ขาวสะอาด ทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตา การดา ถึงกับตกอยู่ในภวังค์ เมื่อเห็นหาดทรายขาวที่อยู่เบื้องหน้า มันช่างสวยงามจริงๆทำให้จิตใจของการดา เริ่มดีขึ้น ใบหน้าอันสวยงามของการดา ปะทะกับสายลมทะเลเบาๆจิตใจของการดาเริ่มผ่อนคลายและมีความสุขกับธรรมชาติ การดาเดินทอดน่อง เหยียบย่ำผืนทราย เดินไปเรื่อยๆ เหมือนติดอยู่ในความฝันขณะที่การดา กำลังเพลิดเพลินอยู่บนผืนทราย ก็ต้องสะดุ้ง เมื่อได้ยินเสียงของสงครามร้องทัก แหมคุณการดา ช่างมีความสุขจริงๆนะครับ ตอนที่อยู่บนเรือนไม่เห็นมีความสุขแบบนี้เลย การดารีบหันหลังมามองแล้วตอบอย่างไม่พอใจว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณสงครามไม่ทราบ พูดเสร็จ การดาก็เดินสะบัดหน้าออกไป แต่สงครามยังไม่ยอมปล่อย กลับเดินตามการดา มันยิ่งทำให้การดามีอารมณ์โมโหหนักมากยิ่งขึ้น สงครามได้พูดว่า แหม พูดแค่นี้ ทำเป็นรับไม่ได้ ทำยังกับคนไม่เคยอย่างนั้นแหละ การดาโมโหจนหน้าแดง และกระแทกเสียงใส่สงคราม เหมือนไม่เคยเจออะไร พูดออกมานะคุณสงคราม สงคราม เมื่อเห็นการดาโมโหก็ยิ่งแกล้งหนักยิ่งขึ้น พูดเสร็จ สงครามก็เดินจากไป ปล่อยให้การดา โมโหฟาดงวงฟาดงาอยู่เพียงลำพัง คนบ้ากลับมาเดี๋ยวนี้นะจะเดินหนีฉันไปไหน ในขณะที่ทั้งสองครอบครัวกำลังมีความสุขอยู่กับการรับประทานอาหารบ้านสวนริมหาดชะอำอย่างมีความสุข ป๊อปปี้ ก็ติดต่อสงครามไม่ได้ ทำให้อารมณ์เขาหงุดหงิดมาก คุณสงครามหายไปไหนเนี่ย ติดต่อก็ไม่ได้ เบื่อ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  ใจหนึ่ง ก็อยากไปตามสงครามที่คลินิก สงครามเคยบอกป๊อปปี้ ห้ามโทรและไปหาเขาที่คลินิกโดยเด็ดขาด แต่ในขณะนั้นป๊อปปี้ไม่มีทางเลือกอื่น จึงตัดสินใจ โทรไปที่คลินิก ปลายสายตอบรับว่า สวัสดีค่ะ คลินิกคุณหมอสงคราม ยินดีรับใช้และบริการค่ะ ไม่ทราบว่าจะติดต่อเรื่องอะไรคะ ยังไม่ทันที่ปลายสายจะพูดจบ ป๊อปปี้ จึงถามสวนกลับไปว่า คุณสงครามไปไหน เจ้าหน้าที่ถึงกับสะดุ้ง เพราะน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราดของป๊อปปี้ แสดงออกมาถึงความมีอำนาจ ด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราด ราวกับเป็นเจ้าข้าเจ้าของในตัวสงครามอย่างเต็มที่ จึงทำให้เจ้าหน้าที่บอกความจริง ตอนนี้คุณหมอสงครามไปเที่ยวที่บ้านสวนริมหาดชะอำ ป๊อปปี้ พอได้ฟังก็ยิ่งโกรธมากยิ่งขึ้น พลางคิดในใจว่า ทำไมคุณสงคราม ถึงไม่บอกป๊อปปี้ก่อน ป๊อปปี้จึงกระแทกเสียงใส่เจ้าหน้าที่ว่า เอาเบอร์โทรที่เธอติดต่อกับคุณหมอสงครามมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เจ้าหน้าที่ จึงได้บอกเบอร์โทร ให้กับป๊อปปี้ไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อได้เบอร์โทร ป๊อปปี้ก็รีบโทรทันที พี่สงครามพี่อยู่ไหนเนี่ย ทำไมพี่ไม่ยอมรับสาย สงครามตอบกลับไปว่า น้องป๊อปปี้ พี่พาครอบครัวมาเที่ยวที่ชะอำตอนนี้ยังไม่สะดวกคุย เดี๋ยวพี่ว่างพี่จะโทรหานะ พี่สงคราม ห้ามวางสายนะ ไม่งั้นป๊อปปี้ไม่ยอมจริงๆด้วย สงครามกลัวป๊อปปี้โกรธ ก็เลยอยู่คุย จนป๊อปปี้พอใจแล้วได้วางสายไป คุณทองใบ เมื่อเห็นลูกสาวคุยโทรศัพท์นานมาก ก็เลยถามว่า มีเรื่องอะไรกันเหรอลูก ก็ตอนแรกหนูติดต่อพี่สงครามไม่ได้ ก็เลยโทรตามกันให้วุ่นเลยค่ะแม่ แต่ตอนนี้เจอแล้วค่ะ พี่สงครามอยู่บ้านสวนริมหาดชะอำ คุณทองใบ พอได้ยินคำว่า บ้านสวนริมหาดชะอำ ก็ถึงกับอึ้ง ภาพเก่าๆก็ผุดขึ้นมา จำได้ว่า ตัวเองเคยไปเที่ยวที่บ้านสวนริมหาดชะอำมาก่อน ในภาพความทรงจำนั้น คือคุณทองใบเดินอยู่ริมชายหาด จูงมือกับชายหนุ่มที่หล่อเหลาหน้าตาดี อย่างมีความสุข ภาพนี้ ไม่เคยลบเลือนไปจากใจของทองใบได้เลย แม้มันจะนานมากแล้วก็จริง แต่มันก็สิงอยู่ในใจ ตราบนานเท่านาน ป๊อปปี้เห็นคุณแม่เหมือนตกอยู่ในภวังค์ก็ได้เดินเข้าไปสะกิด คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่เป็นอะไรคะ ทำไมหนูเรียกแม่ตั้งนาน แม่ไม่ตอบ ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่ก็คิดไปเรื่อยเปื่อยอย่างนั้นแหละ ไปเราเข้าบ้านกันเถอะ ป๊อปปี้ ก็เดินเข้าบ้าน แล้วคุณแม่ก็เดินตามมา แล้วทั้งคู่ ก็มาหยุดคุยกัน ที่ห้องนั่งเล่น ทองใบ จึงได้เล่าให้ลูกสาวฟังว่า เดิม เธอเคยมีแฟนที่เป็นเจ้าของบ้านสวนริมหาดชะอำ แต่ทางผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย กับการคบกันของทั้งสองเรา จึงจำเป็นต้องเลิกลากันไป ป๊อปปี้ จึงถามแม่กลับไปว่า แล้วแม่ยังรักผู้ชายคนนั้นอยู่ไหมคะ ทองใบอึ้ง และก็เงียบ ไม่ตอบอะไรออกมา เธอตัดบทว่า แม่จะไปอาบน้ำแล้วลูก หนูจะไปไหนก็ไปเถอะ แล้วทองใบ ก็เดินหันหลังเข้าห้องไป ณริมชายหาดยามเย็น ของชะอำ การดาออกมาเดินเล่น ฟังเสียงคลื่นซัดสาด พระอาทิตย์ใกล้ตกดิน แสงสีทองส่องกระทบน้ำ มันช่างเป็นภาพที่สวยงามเหลือเกิน ในใจของการดา ยังคงตวินหาแต่นายพร หนุ่มคนรักที่จากมา มันทำให้ใบหน้าของการดาขณะนี้ ช่างแสนเศร้าเสียจริง แต่การดาก็ต้องหยุดคิด เพราะมีเสียงมากระแอมอยู่ด้านหลัง ทำไม คิดจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเหรอ การดาหน้าตึงทันที แต่ก็ไม่ต่อล้อต่อเถียงกับสงครามแต่อย่างใด ยิ่งเร่งฝีเท้าให้ออกไปให้ไกลที่สุด สงครามเมื่อเห็นอากัปกิริยาของการดา ก็ยิ่งแกล้งและก็ยิ่งสนุก การดา ยิ่งมีสีหน้าไม่พอใจคุณสงคราม สงครามได้ร้องถามการดาว่า กลัวผมหรอครับคุณการดา การดาตอบกลับไปว่า ทำไมฉันจะต้องกลัวคุณ แล้วคุณมีอะไรที่ทำให้ฉันต้องกลัว อย่าหลงตัวเองให้มันมากนัก การตอบโต้ของการดา ไม่ทำให้สงครามรู้สึกโกรธแม้แต่น้อย กลับรู้สึกสนุกและมีความสุข ที่ได้แกล้งการดา ก็คุณกลัวผมจะปั้มคุณไง สงครามพูดจบ ก็หัวเราะเสียงดัง แล้วเดินจากไปอย่างมีความสุข การดาร้องตอบไปว่า ไอ้คนบ้าไอ้หืนไอ้ลามก ไอ้คนผีทะเล เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามรับชมนิยายเสียงเรื่องรักแรกพบ EP 5